อ่ะพี่ณัฏฐ์
ครับ
เรื่องราวที่เราโพสต์วิจารณ์เกี่ยวกับ
อ๋อ
เออเรื่องของรัฐบาล
ครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะ ผมว่าผมพูดชัดเจนแล้วก็ไม่ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรต่อ
อืม
อืม
คือเราในฐานะ
อืม
คือพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับว่าแน่นอนบางทีมีอะไรที่นโยบายของรัฐบาล
อืม
มีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย มันก็เป็นเรื่องปกติอะครับ ผมก็พูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งแค่นั้นเองที่มีสิทธิ์ใน
ไม่
อืม
ประชาธิ
ค่ะ
ประชาธิปไตย ก็คือพูด
ไม่แรงไปใช่ไหมคะพี่
แต่ว่าคำพูดมันดูเหมือนประมาณว่าด้วยความที่เราเป็นนักแสดงไงเราก็เลยเป็นตกเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อ่า อืม
เข้าใจครับเข้าใจคือคือผมค่อนข้างระวังเหมือนกันนะ แต่ว่า
เออ
คือคืออันนี้เราไม่เห็นด้วยจริงๆ
อืม
ก็ก็แค่นั้นเอง
อืม
แล้วเราก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วสิ่งที่ที่เขียนไปก็ก็ชัดเจนว่าผมคิดยังไง ก็แค่แค่นั้นเองก็
อืม
ก็คงไม่ต้องมีพูดต่อแล้วครับ ก็คือแค่นั้นแหละครับ
อืม
จากการที่พี่ไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยมันมีทั้งในแง่ลบและแง่แบบว่ามีคนด่าด้วยแล้วก็
เออ
ครับ
ให้กำลังใจด้วยเรายังไงครับกับเรื่องนี้
ครับ ก็เข้าใจครับ เวลาเราคิดอะไรหรือว่าเวลาคนทำอะไรสิ่งอย่างหนึ่งมันก็ต้องมีคนสนับสนุนและคนที่ไม่ไม่เห็นด้วย คนเห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วยครับ เหมือนกับนโยบายทุกนโยบาย
อืม
เพียงแต่ว่าคือเราในฐานะประชาชนคนหนึ่งเราก็เราก็แค่บอกว่าเราไม่เห็นด้วยแค่นั้นเอง
อืม
เอ่อถามว่าหลาย ๆ คนเขาเขาอาจจะชอบนโยบายนี้ ซึ่งก็ไม่ผิดที่เขาชอบและเขาสนับสนุน แต่ว่าในฐานะผมคนหนึ่งในฐานะคนไทยคนหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่มันไม่ไม่ไม่ควรจะมีนโยบายนี้น่าน่าจะนำเงินภาษีตรงนี้รายได้ตรงนี้ไปพัฒนาส่วนอื่นมากกว่า
อืม
ไม่ใช่ไปกู้เงินมาเพื่อที่จะมาคืนประชาชน
อืม
มันคือรัฐเป็นหนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ก็คืออย่างที่บอกแหละอย่างที่พูดไปอ่ะอืมอย่าง
ครอบครัว
เออ
ที่พูดไป
ว่ายังไงบ้างคะพอมีผลกระทบมานี้มา
เออ
ก็เขาก็ค่อนข้าง concern นิดนึง แต่ผมก็บอกว่าเออเราก็เราก็มีสิทธิ์อ่ะในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งแค่นั้น แต่ว่าก็คือเขาบอกก็ก็ผมก็หยุดแค่นี้ก็คงไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืดละมั้ง
แล้วมีแบบว่าใครมาถามถึงเรื่องนี้บ้างไหมครับที่เราโพสต์ลงไป
มีครับมีมีมีเหมือนกันนะมีคนในทั้งคนในวงการแล้วก็คนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่เราก็คือทุกคนเขาก็รู้ว่าว่าเราทุกอย่างที่ผมเขียนไปอ่ะมันชัดเจนมาก
เออ
คือไม่ต้องถามต่อก็ได้ว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วโพสต์นี้ยังอยู่ไหมครับหรือว่าเราได้ลบไปแล้ว
อืม ไม่ผมไม่ได้ลบครับ ไม่ได้ลบ
เออก็ยังอยู่ในอินสตาแกรม
คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ผมก็ไม่ได้ลบ
อ
อื
ไปดูได้ครับไป
ืม
ม
ไปยังยังดูยังอยู่ฮะสามารถไปตามอ่านได้
อืม
แต่ก็ไม่ได้ต้องการที่จะเอ่อทำให้มีประเด็นขึ้นมา แต่ว่าเราก็เราก็อยากจะแสดงความเห็น
อืม
แค่นั้นเองใช่
ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง
เพราะว่าเราเป็นเราเป็นประชาชนที่อยู่ในสังคมที่เป็นประชาธิปไตย
อืม
เรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น แต่ในการแสดงความคิดเห็นของผมก็คืออยู่ในกรอบแค่นี้ คือมันคงจะมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละเราก็คงแค่ต้องการที่จะเอ่อเอ่ออยากให้คนหลาย
เออ
ๆ คนเขาได้คิดเข้าใจบางอย่างที่อาจจะเข้าใจผิดไปอะไรอย่างเงี้ยครับเออแต่ถ้าเขาไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
เราก็ได้พูดไปอย่างชัดเจนแล้วแค่นั้นเอง
เออ
พี่ณัฏฐ์กลัวจะเป็นแบบเป็นเป้าโดนแบบโจมตีอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่เพราะว่าอีกฝ่ายที่เราแบบเขา
เรา เออ
ครับ
ค่อนข้างอืม
อาจไม่เห็นด้วยกับเราอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบขัดแย้งกับเรา
อืม คือคือ
โอ้โห
ก็ ถามว่าก็คงกังวลนิดนึงอะครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปไปทำร้ายใครอะ
เออ
คือเราก็คือออกความเห็นแล้วเราออกความเห็นอย่างสุภาพเราไม่ได้ใช้คำหยาบเราใช้เราเราพูดกันอย่างเอ่อเขาเรียกว่าอะไรปัญญาชนคือคนที่มีเขาคือ
อืม อืม
ผมเรียนมาด้าน เศรษฐกิจด้านธุรกิจแล้วเราเข้าใจกลไกตลาดกลไกการตลาดของของธุรกิจของอุตสาหกรรมต่างๆคือไม่ได้บอกว่าผมฉลาดนะเพียงแต่ว่าผมเข้าใจ
เออ
ผมคิดอย่างนี้แค่นั้นเองไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมคิดถูกหรือไม่ถูก
อืม
คือผมคิดอย่างนี้ คุณคนที่อ่านถ้าคิดว่าผมถ้าคิดตามเห็นด้วยก็คือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาไม่ได้บังคับว่าเขาจะต้องเห็นด้วยตามเราแค่นั้น
เออ ก็แสดงว่าเราก็ไม่ซีเรียสในการโพสต์แล้วก็ไม่ซีเรียสที่คนต่อว่าเราใช่ไหมครับ
เอ่อซีเรียสครับซีซีเรียสจะซีไม่ได้คือคนที่ว่าเนี่ยไม่ซีเรียสคือคนที่เห็นด้วยเราก็รู้สึกโอเค
เออ เออ
ก็ก็รู้สึกดีใจที่คนหลายๆคนที่เข้าใจในสิ่งที่เราพูด แต่หลายๆคนที่เขาไม่เข้าใจก็เป็นสิทธิ์ของเขาอีกอะแหละ
อืม
เราถามว่าเราอยู่ตรงนี้กังวลไหม
เออ
ผมพูดจริงนะผมก็กังวล
เออ
แต่ก็ทำไปแล้ว
อืม
ก็ออกความเห็นไปแล้วก็ก็ต้องรับความจริงอ่ะ
เออ
ก็แค่นั้นเองครับ
หนักใจไหมครับมีแต่ข่าวอะไรที่เกี่ยวกับพวกการโพสต์อินสตาแกรมแบบข่าวไม่ดีทั้งนั้นเลยกับของเราอะไรอย่างเงี้ยคราวที่แล้วก็เรื่องของอีกนึงที่เราโพสต์อะไรเงี้ยหนักใจไหม
ไม่อะครับผมว่าในฐานะนักแสดงผมไม่ค่อยกลัวนะ
เออ
คือ ผมรู้สึกว่าผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์มีเสียงที่สามารถพูดได้เพียงแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วคนก็ คนก็จ้องมองอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะต้องระวังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอยากจะหยิบยกคำพูดหนึ่งของพี่นกสินใจขึ้นมาพูดว่าอย่ากลัวที่จะทำความดี
เออ
จริงๆผมผมชอบมากเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันทำไมเรา
เออ
ทำไมเราต้องกลัวด้วยที่จะทำความดีและคิดดีแล้วก็แล้วก็คนถ้าไม่งั้นถ้าเรากลัวคนดีๆจะใครจะสนับสนุนคนดีครับถูกไหม
เคยเคยมีผู้ใหญ่ออกมาแบบเตือนเตือนเราอย่างนี้
ไม่มีครับไม่มีเลยครับไม่มีครับไม่
อ๋อ